และแล้ววันนี้มันก็มาถึงครับ วันที่ผมต้องรับเข้าเกณฑ์ทหารนะครับ และสุดท้ายเนี่ยผมจับได้ใบแดงครับทุกคน ผมไม่ได้อำนะ ผมพูดจริงๆนะครับ นั่นแหละ ผมก็มาแจ้งข่าวให้เพื่อนๆได้ทราบกันนะครับ ว่าผมเนี่ยโดนทบ1ผลัด1นะครับ ระยะเวลา 1 ปีเต็มเลย ซึ่งจะต้องไปรายงานตัวในวันที่ 24 สิงหาคมที่จะถึงนี้ครับ วันนี้ครับผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับว่าผมจะเอายังไงต่อกับช่องนี้ดีนะครับ เอาจริงๆมันเป็นงานที่ผมรักมากเลยนะครับ ได้ live stream คุยกับคนดูได้ทำคลิปเนี้ย ผมมีความสุขมากนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมา แต่วันนี้ครับมันก็อย่างว่าแหละใบแดงนะครับ เราก็คงไม่ได้เจอกัน 1 ปีเต็มๆ จริงๆมันก็ไม่เต็มหรอกนะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็มีปล่อยกลับบ้านบ้าง และในช่วงนั้นเนี่ยผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับ ผมหวังว่าเราจะได้เจอกันอีกในปีหน้านะครับ รักทุกคนมากนะครับ คลิปนี้ก็มาอัปเดตข่าวสั้นๆให้ฟัง และวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เจอกันครับ